คุณรู้ไหมว่าการชราของร่างกายเริ่มขึ้นตั้งแต่ก่อนที่เราจะรู้ตัว ทุกการเต้นของหัวใจ ทุกลมหายใจ และทุกความคิดขับเคลื่อนด้วย NAD+ พลังงานที่ซ่อนอยู่ในทุกเซลล์ของเรา หากขาด NAD+ พลังงานจะหยุด สมองดับ หัวใจหยุด และชีวิตก็สิ้นสุดลงใน 3 นาที ระดับ NAD+ ไม่ได้ลดลงในวันเดียว แต่มันค่อยๆ หายไปทุกวัน เหมือนทรายที่ไหลผ่านมือ นักวิทยาศาสตร์จากฮาร์วาร์ดค้นพบว่าหลังอายุ 40 ปี ระดับ NAD+ จะลดลงกว่าครึ่ง เปิดสวิตช์แห่งความชรา DNA เริ่มแตก และเซลล์เข้าสู่โหมดซอมบี้ PURE NMN คือการค้นพบที่พลิกวงการ เพราะเป็นสารตั้งต้นโดยตรงของ NAD+ ที่เข้าสู่เซลล์ได้ทันที และเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตจากภายใน เมื่อ NAD+ เพิ่มขึ้น ร่างกายจะเริ่มซ่อมแซม DNA ที่เสียหาย เติมพลังให้เซลล์กลับมาทำงาน และหัวใจเริ่มเต้นแรงอีกครั้ง พลังชีวิตค่อยๆ แผ่กระจายจากภายใน ทุกเซลล์กลับมามีชีวิต เหมือนร่างกายได้เกิดใหม่อีกครั้ง PURE NMN ถูกบันทึกใน pdr.net ฐานข้อมูลที่แพทย์ทั่วสหรัฐอเมริกาให้ความเชื่อถือ PURE NMN เสริมด้วย LNDT เทคโนโลยีลิโพโซม ช่วยเพิ่มการดูดซึมสูงสุดถึง 95% โดยไม่ใช้ความร้อน แรงดัน หรือสารเคมีสังเคราะห์ นี่คือพลังแห่งความเยาว์วัยที่ฟื้นคืนจากระดับ DNA จนถึงทุกเซลล์ในร่างกาย ชีวิตของคุณขับเคลื่อนด้วย NAD+ เติมพลังให้ทุกเซลล์จากภายในด้วย PURE NMN จาก Envision Very Life เพราะความชราไม่ใช่โชคชะตา แต่มันคือสิ่งที่คุณเลือกได้ ดำเนินการโดย Envision Very Life อาจเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป